มีเรื่องราวเล่าสู่พี่น้องฟังอีกหนึ่งเรื่อง เขาบอกว่าเรานี้เวลาเพื่อนพี่น้องเราไปทำฮัจญ์ไปทำอุมเราะห์เราไปฝากสลาม ให้แก่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
โอ้ดีแล้วตนไปฮัจญ์นอตนไปอุมเราะห์ดีฉันฝากสลามไปยังท่านรอซูลุลลอฮ์
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมด้วย อัสสลามุอะลัยกะยารอซูลัลลอฮ์อันมุฮัมมัดบินอิบรอฮิมว่าไปเลยเนาะนะฝากสลามไปยังท่านรอซูลุลลอฮ์กันนะตนพาไปฝากกันและสลามของฉัน อยู่มาอยู่มาฮะเขาว่าวันนี้ฝากไม่ได้ซะแล้วลาวบางบ่อย
ก็อัลฮัมดุลิลละห์นะครับ
บิดาดอลาลาตกนรก
ก็เราขอฝากสักนิดหนึ่งนะครับ ก่อนที่เราเล่โทรศัพท์ณปัจจุบันนี้อาจารย์มากมายสิเหลือเกิน นะ ถ้าเราไม่มีพื้นฐานหลักการศาสนาเราก็ไปด้วยง่าย จนกระทั่งคลิปอะไรคลิปที่ออกมานะ ฝากสลามให้กับท่านนบีไม่ได้บิดอะห์ดอลาละตกนรก นะนั่นคือ เป็นสิ่งที่ว่าศอลอเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องกับกอชิบอสังครับ
กับการฮัมดุลิลละห์ในประเด็นดังกล่าวพี่น้องเนาะ เรามาเล่ถึง ประเด็นหลักฐานจากกีตาบตำราเนาะเทไปเทมาเกี่ยวเรื่องเราฝากสลามไปยังท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนี้
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
จะว่ากันอย่างไรพี่น้อง แนวทางอะลิสุนนะฮ์วัลญะมาอะห์ที่เรายึดถือเนี่ย กีลาฟัลลิลวะฮาบียะห์แตกต่างกับแนวทางของกลุ่มวะฮาบี นะกลุ่มวะฮาบีนี่เขา เขายึดถือว่าถ้าพวกเราไปฝากสลาม เนาะไปยังรอซูลุลลอฮ์เนี่ยเขามองว่าเป็นเรื่องละอัสลาละห์ไม่มีต้นครัวมาจากยุคสลัมเขามองว่าเป็นบิดอะห์ที่ลงพิษที่ฮารามพี่น้องเนาะ มองต่างกันอย่างแรงกับแนวทางที่เรายึดถือหน้ามือกับหลังมือเลยบางไว้ เพราะฉะนั้นในแนวทางของมัซฮับชาฟีอียะห์ที่เรายึดถือพี่น้อง ท่านอิหมัมนาวาวีรอฮิมะฮุลลอฮุตะอาลากล่าวในกิตาบอัลอีดอฮ์ฟีมะนาซิกิลฮัจญ์วัลอุมเราะห์ในหน้าที่สี่ร้อยห้าสิบสาม เล่งถึงประเด็นนี้พี่น้องซุมมาอิงกานะกอดเอาซอฮูอะฮะดุมบิสสลามอะลารอซูลิลลาห์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ถ้าคนหนึ่งสั่งเสียกับเราพี่น้องเนาะว่าตนไปมากาไปมาดีนะห์เรียกฝากสลามไปยังรอซูลุลลอฮ์ด้วยเนี่ย ฟัลยะกุลโรคุณรับอามานะห์พี่น้องจงกล่าวว่าอัสสลามุอะลัยกะยารอซูลัลลอฮ์มิงฟูลานอิบนีฟูลาน วาญิบพี่น้องหน้าที่อามานะห์ ที่เรารับไปแล้วต้องพาไปให้แก่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ไม่ฮารามไม่บิดอะห์ดอลาละห์ไม่ตกนรกเป็นเรื่องที่สวยงามเป็นเรื่องที่สุนัตพี่น้อง นี่ก็คือแนวทางของมัซฮับชาฟีอียะห์ ส่วนในมัซฮับของฮานาฟีบางใบ ท่านอัลลามะอัลมูซิลีนี่กล่าวในกิตาบอิกติยาตลิตะลีลินมุคตาร์เล่มที่หนึ่งหน้าที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกพี่น้อง เช่นเดียวกันบอกว่าวาจุบัลลิกุฮูซาลามะมันเอาซอฮูฟายากุนอัสสลามุอะลัยกะยารอซูลัลลอฮ์มิงฟูลานบินฟูลานเนี่ย เรารับอามานะห์เปิ่นฝากสลามท่องผ้าไปบอกไปให้กล่าวว่า อัสสลามุอะลัยกะยารอซูลัลลอฮ์จากนายนั้นโลกของคนนั้น นี่คือมัซฮับฮานาฟี อ่าและก็ของ อิหม่ามอัลลามะซุรกอนีอันมาลิกีพี่น้อง อ่ากล่าวในมาวาฮิบิลลาดุนนียะห์เนี่ยเล่มสิบสองหน้าสองร้อยหนึ่งเช่นเดียวกัน ฟาอินเอาซอฮูอาฮะดมบิอิบลากิสสลามอิลันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
เนาะ ถ้าว่าคนนั้นนี้คนหนึ่งคนใดฝากสลามสั่งเสียกับเราให้ไปให้ท่านรอซูลุลลอฮ์นี่ นะก็ให้กล่าวเช่นเดียวกันฟันยะกุนอัสสลามุอะลัยกะยารอซูลัลลอฮ์มิงฟูลานเนี่ย และกามัซฮับสุดท้ายพี่น้องฮัมบาลีนี่ นะของท่านอิหมัมอัลรอฮิบานีนี่ วะอิซาเอาซอฮูอะฮะดุมบิสสลามฟันยะกุนอัสสลามุอะลัยกะยารอซูลัลลอฮ์เหมือนกันพี่น้องเพราะฉะนั้นตั้งเสมัซฮับพี่น้องที่รักกัน บอกว่าเป็นอามานะห์และเนาะเปื่อนฝากสลามกับเราเนาะไปยังท่านรอซูลัลลอฮ์เนี่ยให้เราพาไปบอกด้วยทางเสมัซฮับมุมมองก็ตรงกันบางใบ
ครับ
เลือมัซฮับเดียวมัซฮับวะฮาบียะห์ก็บอกว่า บิดอะห์ดอลาละตกนรกเพราะฉะนั้นพี่น้องครับที่เราถือฉับอยู่แล้วนี้เนาะอย่าว่างซะเลยถูกตรงอยู่แล้วครับ
ดอลาละ ผมก็เคยฟังนะครับ
ห้าบางใบเห็นเพื่อตรงนี้
อ่าครับผมก็เคยฟังอ่าบอกว่านบีจ๋านบีจ๋านะ อ่านายมุฮัมมัดเป็นอับดุลลอฮ์ฝากสลามมาให้นะครับอ่านบีจ๋านบีจ๋านี่คือเป็นสิ่งที่ว่าศอลอเป็นสิ่งที่มีถูกต้องนะครับ นะ นั้นผมได้คลิปวันก่อนที่ผ่านมาเลยกับผมไปได้อีกคลิปหนึ่ง อุลามะในมัซฮับชาฟีอียะห์ในหนังสือของ อิหม่ามนะวะวีบอกว่าสุนัตให้เราได้ให้สลามกับท่านนบีฝากสลามกับอบูบากรอัสสลามุอะลัยกะยารอซูลุลลอฮ์กะเราขอฝากสักนิดหนึ่งนะครับ ก่อนที่เราแลโทรศัพท์ณปัจจุบันนี้อาจารย์มากมายสิเหลือเกิน นะ ถ้าเราไม่มีพื้นฐานหลักการศาสนาเราก็ไปด้วยง่าย จนกระทั่งคลิปอะไรคลิปที่ออกมานะ อ่าฝากสลามให้กับท่านนบีไม่ได้บิดอะห์ดอลาละตกนรก นะนั่นคือ เป็นสิ่งที่ว่าศอลอเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องกับ